ดูจนจบเรื่องราวเพื่อลุ้นรับ iPhone
เรื่องนี้มาจากรายงานของตำรวจในสเปนโดยตรง เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันเหตุการณ์ที่ครอบครัวนี้อ้างว่าเป็นเรื่องจริง มันเกี่ยวกับประสบการณ์หลอน และถ้านั่นไม่ได้ทำให้คุณเชื่อว่ามันหลอนจริงไหม เรื่องนี้มีการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ชื่อ Veronica ใน Netflix Netflix อ้างว่านี่เป็นเรื่องจริงเช่นกัน มาดูกันว่าคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สถานีตำรวจในกรุงมาดริด ประเทศสเปนได้รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่งชื่อ แม็กซิโม กูติเอเรส โดยอ้างว่าเขาและภรรยาถูกทำร้าย โดยเงาร่างสูงใหญ่ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เชื่อเรื่องที่เขาบอกเล่าในตอนแรก แต่ก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปตรวจสอบ เพราะคิดว่าอาจจะเป็นกรณีอาชญากรบุกรุกบ้าน แต่เมื่อเข้าตรวจสอบก็ไม่พบร่องรอยการบุกรุกใดๆ หรือการโจรกรรมใดๆทั้งสิ้น ในตอนแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจสังเกตว่าบ้านหลังนี้เงียบมากจนน่าขนลุก ตำรวจได้เรียกให้คนในครอบครัวกลับเข้าไปในบ้านเพื่อพูดคุยกับพวกเขา ตำรวจพยายามอธิบายกับครอบครัวนี้ว่า บ้านนี้ปลอดภัย แต่ระหว่างที่พวกเขานั่งคุยกันอยู่นั้น อยู่ๆก็ได้ยินเสียงดังโครม ที่ระเบียง ตำรวจอธิบายว่า มันฟังดูเหมือนก้อนหินขนาดใหญ่ที่ตกลงมาและกลิ้งไปตามพื้น พวกเขาวิ่งออกไปตรวจสอบ แต่ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่น ขณะที่พวกเขายืนงงกันอยู่นั้น ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งร้องเสียงดังโวยวาย ขณะที่ประตูตู้เก็บอาวุธด้านบนเปิดออกอย่างแรง ประตูเฉียดศีรษะของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนิดเดียว เมื่อถึงจุดนี้พวกเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คิดว่านี่อาจเป็นการเล่นตลกหรือล้อเล่น ดังนั้นพวกเขาจึงตรวจสอบบ้านอย่างละเอียดอีกครั้ง พวกเขาได้ค้นดูทั่วทุกที่ แต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น อย่างไรก็ตามมันอาจจะเป็นการเล่นตลกด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้ ไม่มีใครอยู่ณจุดนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนตัดสินใจรออยู่ข้างนอก เพราะคิดว่ามันน่ากลัวเกินไปสำหรับพวกเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เหลือกลับเข้าไปในห้องนั่งเล่น เพื่อพูดคุยกับคนในครอบครัวนี้ เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านของพวกเขา เมื่อพวกเขานั่งคุยกัน พ่อก็เล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังเกี่ยวกับการตายอย่างประหลาดของเอสเตฟาเนีย ลูกสาววัย สิบแปด ปีของพวกเขาที่จากไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน และพวกเขาคิดว่าบ้านหลังนี้มีผีสิง และมันเกี่ยวข้องกับการตายของเอสเตฟาเนียลูกสาวของพวกเขา เอสเตฟาเนียเข้าโรงเรียนสอนศาสนา ดังนั้นเมื่อครูคนหนึ่งของเธอจับได้ว่าเธอและเพื่อนๆใช้กระดานเล่นผีถ้วยแก้วคุยกับผี เธอจึงโกรธมาก ครูวิ่งไปทุบกระดานผีถ้วยแก้ว และบอกพวกเธอว่านี่มันไม่ดีนะพวกเธอทำแบบนี้ไม่ได้ เมื่อเธอพังกระดานแล้ว เธอก็ทำลายแก้วเล็กๆที่อยู่บนกระดานทิ้ง ครูและนักเรียนที่อยู่ที่นั่นต่างก็บอกว่าได้เห็นควันออกมาจากแก้ว และเอสเตฟาเนียได้สูดควันนั้นเข้าไป พ่ออ้างว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เอสเตฟาเนีย สุขภาพร่างกายของเธอก็แย่ลงและสภาพจิตใจของเธอด้วย เอสเตฟาเนีย เริ่มบอกพ่อแม่ของเธอเกี่ยวกับคนแปลกๆ ที่เธอมักพบเห็นในบ้าน และเธอจะเห็นพวกเขาส่วนใหญ่มักจะเป็นช่วงเวลากลางคืนเมื่อเธอนอนอยู่บนเตียง จะมีเงาร่างใหญ่ออกมาจากตู้เสื้อผ้าเข้ามาที่ประตู และเงาพวกนั้นจะคลานไปรอบๆห้องของเธอ บางครั้งเงาพวกนี้ก็มาจับตามเนื้อตัวของเธอด้วยในตอนกลางคืน พ่อแม่ของเธอได้พาเธอไปตรวจร่างกาย และไม่มีแพทย์คนไหนสามารถอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ดังนั้นเมื่อไม่มีการวินิจฉัย พ่อแม่จึงต้องเฝ้าดูด้วยความกังวล เพราะอาการของลูกสาวแย่ลงอย่างมาก จนในที่สุดเธอก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันบนเตียงนอนในคืนหนึ่ง ไม่มีสาเหตุการตายอย่างเป็นทางการ หลังจากที่เธอเสียชีวิตได้ไม่นาน พ่อแม่ของเธอก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านของพวกเขา และพวกเขาเชื่อว่านั่นคือเวลาที่ความหลอนได้เริ่มต้นขึ้นจริงๆ ขณะที่พ่อและแม่กำลังให้ข้อมูลนี้กับตำรวจอยู่นั้น พวกเขาทั้งหมดได้ยินเสียงกรีดร้อง และการต่อสู้ดังมาจากห้องของเอสเตฟาเนีย ตำรวจรีบกระโดดออกจากเก้าอี้ พวกเขากลัวมาก ตำรวจและพ่อของเอสเตฟาเนียเดินไปที่ห้องนอนของเธอ พวกเขาเปิดประตูเข้าไปดูข้างใน แต่ไม่มีใครอยู่ในนั้น ถึงแม้ว่าจะยังมีเสียงกรีดร้องดังอยู่ก็ตาม ไม้กางเขนที่ปกติจะติดอยู่ที่ผนัง ตอนนี้มันอยู่กลางพื้นห้อง ซึ่งก่อนหน้านี้มันติดอยู่บนผนัง และตอนนี้มีรอยขีดข่วนลึกลงไปในผนังด้วย ซึ่งเมื่อ สามสิบ นาทีก่อนที่เข้ามาในห้องนี้ยังไม่มีร่องรอยนี้เกิดขึ้น ตำรวจยังคงมองหาต้นเสียงที่กรีดร้องว่ามาจากไหน แต่พวกเขาก็หาไม่เจอและคิดไม่ออกว่ามันมาจากไหน ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจดูห้อง พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงทุบที่ผนังทุกด้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งสังเกตเห็นว่ารูปของเอสเตฟาเนียในห้องนั้นตกลงบนพื้น เขาหยิบมันขึ้นมา ตัวกรอบของรูปไม่ได้รับความเสียหายใดๆ แต่รูปภาพที่อยู่ในกรอบซึ่งเป็นรูปของเอสเตฟาเนียเกิดไฟลุกไหม้ นอกห้องนอน เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งสังเกตว่าเฟอร์นิเจอร์กูติเอเรสบางชิ้น มีเมือกเข้มๆสีแดงติดอยู่ เมือกชนิดนี้เป็นสารที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ซึ่งพ่อแม่หรือเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนเช่นกัน ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในบ้าน จากสถานการณ์นี้ไม่มีใครรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดี ดังนั้นตำรวจจึงแนะนำว่าให้ขนย้ายกูติเอเรสให้เร็วที่สุด และในที่สุดพวกเขาก็ขายบ้าน และหลังจากที่พวกเขาได้ออกจากบ้านหลังนั้น สิ่งแปลกประหลาดต่างๆที่เกิดขึ้นก็เงียบหายไป รายงานของตำรวจในเรื่องนี้เต็มไปด้วยเรื่องเหนือธรรมชาติ เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงสารวัตรใหญ่ เป็นพยานให้กับคดีนี้ว่าเป็นคดีที่ไม่สามารถอธิบายได้ และเป็นคดีที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของตำรวจ เมื่อเร็วๆนี้คดีนี้ได้รับการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ชื่อ Veronica บน Netflix และผู้คนต่างบอกว่า มันเป็นภาพยนตร์ที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยดูมา
นั่นคือตอนจบของวิดีโอของเราในวันนี้เราหวังว่าคุณจะชอบเรื่องราวนี้จากทั่วโลก โปรดกด like และกดติดตามกด Subscribe เพื่อดูวิดีโอของเราเพิ่มเติมที่ปล่อยออกมาสองครั้งต่อสัปดาห์ แสดงความคิดเห็นและแชร์วิดีโอนี้เพื่อเข้าร่วมลุ้นรับ iPhone เครื่องใหม่